จี เก้าแปดหก สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าแบบนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะดูนะครับขณะการโค้งงอพักว่างแรง เหยียบ จี เก้าแปดหก สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าแบบนี้นะครับ ปุ๊บโอเคผ่านครับ เก้าแปดเจ็ดลายเฉพาะตัวหลังหน้าแบบนี้นะครับหาที่โล่งกว้างในการเล่นนะครับ ปุ๊บโอเค ผ่านครับเก้าแปดแปดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับ ปุ๊บ มา ผ่านครับเก้าแปดเก้าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับ สวยงาม ปุ๊บโอเค ผ่านครับเก้าเก้าศูนย์ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ อีกรอบนะครับเพิ่มแรงส่งนิดนึงนะครับไม่ถึง สวยงามครับแล้ว หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code หรือชมคลิปท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ